นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเดินทางเยือนสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามอย่างเป็นทางการเช้าวันนี้ ซึ่งจะเป็นการเยือนเวียดนามอย่างเป็นทางการครั้งแรกในฐานะนายกรัฐมนตรีตามคำเชิญของนายฝ่ามมิงจิงนายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม โดยนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องมีกำหนดร่วมการประชุมร่วมนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรี Joint Cabinet Retreat หรือ JCR ไทยเวียดนามครั้งที่ 4 ซึ่งเป็นการประชุมในรอบ 20 ปี เพื่อขับเคลื่อนความร่วมมือทวิภาคีในทุกมิติ และการสานสัมพันธไมตรีในหมู่มิตรประเทศ ประชาคมอาเซียน สำหรับการเดินทางเยือนเวียดนามและการประชุมร่วม JCR ครั้งที่ 4 เป็นการขับเคลื่อนความสัมพันธ์ไทยเวียดนามให้ก้าวสู่ความเป็นหุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์รอบด้านอย่างเป็นรูปธรรม ช่วยเสริมสร้างความร่วมมือทางด้านการเมือง ความมั่นคง และเศรษฐกิจในระดับสูง รวมทั้งเปิดโอกาสใหม่สำหรับการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากที่เอื้อต่อการลงทุนร่วมกัน ระหว่างภาคเอกชน การพัฒนาเทคโนโลยี เพื่อประโยชน์ของประชาชนร่วมกันทั้งสองประเทศในระยะยาว
เนื้อหาต่างๆที่จะไปคุยเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของสังคมเศรษฐกิจนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาเรื่องยาเสพติดปัญหาออนไลน์สแกมเมอร์ต่างๆที่ทุกประเทศกำลังเจออยู่ทุกวันนี้ค่ะก็เป็นแนวทางที่เราก็อยากจะพูดคุยกันนะคะเศรษฐกิจแน่นอนว่าอย่างที่เราทราบกันนะคะว่าอย่างเวียดนามกับไทยเองก็มีอะไรคล้ายๆกันหลายเรื่องนะคะเราก็ดูว่ามีจุดไหนบ้างที่พอจะ ช่วยเหลือกันได้นะคะแล้วก็จะมีในเรื่องของการเซ็น MOU ด้วย
กำหนดการสำคัญนายกรัฐมนตรีจะเดินทางถึงกรุงฮานอยในเวลา 11:30 น.ตามเวลาท้องถิ่น ซึ่งเวลาที่เวียดนามเท่ากับประเทศไทย โดยนายกรัฐมนตรีและคณะจะพบหารือกับหอการค้าไทยในเวียดนาม และภาคเอกชนเวียดนาม ก่อนเข้าเยี่ยมคารวะผู้นำระดับสูงของเวียดนาม และเข้าพิธีให้การต้อนรับอย่างสมเกียรติ ศักดิ์สิทธิ์ประดับศิลป์รายงาน